สวัสดีครับ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งถามว่า มีใครบ้างที่อยากจะเข้าไปมีชีวิตอยู่ในคุกหรือเรือนจำกันบ้าง คำตอบที่ได้ก็คงจะเหมือนเหมือนกันคือไม่มีใครที่ต้องการอยากจะอยู่เช่นนั้นหรอกครับ วันนี้รายการสองยาม จะขอนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับในคุก นั่นก็คือ 24 ชั่วโมงในเรือนจำในแต่ละวันนั้นเขาทำอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นวันอะไร วันหยุด วันเสาร์อาทิตย์ หรือวันนักขัตฤกษ์ วันธรรมดา พวกเราที่อยู่ในคุกจะตื่นในเวลาเดิมเสมอ คือเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นต้นไป เราเรียกเวลาตรงนี้ว่าเป็นเวลาเปิดขัง อย่าคิดเลยนะว่าพอเป็นวันหยุด เขาจะปล่อยให้เรานอนตื่นสาย ไม่มีแน่นอน พวกเราที่นอนกันอยู่ในห้องนอน หรือในนี้จะเรียกว่าเรือนนอน บางส่วนจะตื่นนอนกันก่อน เพื่อมาแย่งกันใช้ห้องน้ำที่มีอยู่ห้องเดียว บางวันมีน้ำเหลืออยู่บ้าง พวกขาใหญ่ก็จะถือโอกาสอาบน้ำแปรงฟันในเรือนนอนเลย ซึ่งโดยปกติทางเรือนจำจะไม่อนุญาตให้อาบน้ำบนเรือนนอน เพราะเป็นเรื่องสิ้นเปลือง แต่ระเบียบนี้จะผ่อนคลายลงบ้างในช่วงฤดูร้อน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังใช้น้ำในการคลายร้อน สัญญาณที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าได้เวลาเก็บที่นอน เตรียมตัวลงจากเรือนนอนได้แล้ว คือเสียงการเปิดประตูทางเข้าเรือนนอน เสียงประตูเหล็กหนักๆกระทบกัน เสียงพวงกุญแจขณะไขแม่กุญแจลูกใหญ่ เป็นเสียงที่ฟังกี่ทีก็ทำให้นึกย้อนไปถึงบรรยากาศตอนอยู่ในนั้นทุกที หัวหน้าห้องจะเรียกให้ลูกห้องเก็บที่นอน และเก็บข้าวของเพื่อมานั่งกลางห้องอย่างเป็นระเบียบ พอผู้คุมเดินมาถึงห้อง หัวหน้าห้องก็จะนับนำจากหัวแถว 1 2 3 38 ห้อง 10 ยอดผู้ต้องขัง 38 คนครบครับผม เสียงหัวหน้าที่ยืนอยู่หลังห้องพูดสรุปอีกครั้ง ต่อผู้คุมที่ทำหน้าที่เปิดขัง และนี่คือการตรวจนับจำนวนผู้ต้องขังครั้งที่หนึ่งในแต่ละวัน จะมีการตรวจนับกันแบบนี้ถึง5 ครั้งด้วยกัน พอประตูห้องเปิด ทุกคนต้องออกจากห้อง ผู้คุมต้องสอดสายตาดูว่าไม่มีผู้ต้องขังแอบหลบอยู่ในห้อง เพื่อป้องกันการแอบฆ่าตัวตายของผู้ต้องขัง แต่ส่วนใหญ่จะไม่พลาด เพราะภายในเรือนนอนไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรให้หลบ นอกจากฟูกที่พับเก็บเป็นกองเรียบร้อย ทันทีที่เราลงจากเรือนนอนในช่วงเช้า สิ่งที่ผู้ต้องขังทำจะเป็นภารกิจส่วนตัวนั่นคือการอาบน้ำแปรงฟันเข้าห้องส้วม ซึ่งเวลาเช้าๆแบบนี้จะมีคนใช้บริการเป็นจำนวนมาก เรียกว่าติดต่อคิวกันยาวเลย ส้วมในคุกเราไม่เรียกว่าห้องแต่จะเรียกว่าบล็อก เพราะลักษณะเป็นส้วมเปิดโล่ง ผู้ต้องขังรายใหม่ๆที่เพิ่งเข้าไปในนั้นอาจยังทำใจใช้ไม่ได้ เพราะอาย แต่ถ้าอยู่ไปนานๆแล้วก็ไม่มีทางเลือก ที่ลานอาบน้ำ ผู้ต้องขังจะทยอยกันมาอาบน้ำ บรรยากาศค่อนข้างคึกคัก คนหลายร้อยต่างคนต่างแย่งกันอาบน้ำ เพราะน้ำจะมีเวลาเปิดปิด ใครอาบช้าก็อดอาบน้ำ ต้องไปรออาบอีกรอบช่วงก่อนขึ้นเรือนนอนในตอนเย็น ส่วนใครที่มีเสื้อผ้าจะซักก็ซักกันในตอนเช้านี้เลย เมื่อทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาหาอะไรกิน ใครสั่งอาหารอะไรไว้ เช่นโจ๊ก น้ำเต้าหู้ ก็ไปรับได้ที่ร้านค้าสงเคราะห์ ส่วนใครต้องการจะดื่มกาแฟที่โรงเลี้ยง ก็จะมีน้ำร้อนไว้ให้บริการ ซึ่งจะมี2เวลาคือช่วงเช้าก่อน8 โมง และช่วงบ่ายอีกเวลาหนึ่ง เวลานี้ที่โรงเลี้ยงจะมีอาหารมื้อแรกไว้คอยให้บริการ ผู้ต้องขังที่ยังไม่พร้อม ไม่มีสมาร์ทการ์ด ไม่มีของกินของใช้ ก็ต้องพึ่งอาหารจากโรงเลี้ยงนี้ ใครต้องการกินก็ต้องไปต่อแถวเพื่อรอกินอาหารจากทางเรือนจำ ซึ่งอาหารตอนเช้าจะเป็นอาหารจืดซะเป็นส่วนใหญ่ เช่นแกงจืดผักกาดดอง ต้มจับฉ่ายเป็นต้น อาหารก็พอจะกินได้ อร่อยก็อร่อยแหละครับ เพราะมันไม่มีจะกิน เราจะมีเวลาในการทำภารกิจข้างต้นจนกระทั่ง8 โมงเช้า ก็จะมีการเรียกรวมแถวที่ลานหน้าเสาธง ทุกคนต้องมารวมกันที่นี่โดยนั่งแยกเป็นห้อง ใครนอนห้องไหน ก็ตั้งแถวที่ห้องนั้น เพื่อให้ผู้คุมทำการตรวจนับอีกครั้ง เป็นครั้งที่สองก่อนเคารพธงชาติ เมื่อร้องเพลงชาติเคารพธงชาติ สวดมนต์เสร็จแล้ว ผู้คุมอาจมีการพูดคุยกับผู้ต้องขังผ่านทางไมโครโฟน ซึ่งเป็นการพูดคุยทั่วไปตามแต่สถานการณ์ หรือแจ้งข่าวสาร จากนั้นทุกคนจะต้องแยกไปเข้าแถวตามกองงานที่ได้รับมอบหมาย เช่นกองงานปั่นถ้วย กองงานปลั๊กไฟ กองงานโรงเลี้ยงเป็นต้น เพื่อทำการตรวจนับจำนวนผู้ต้องขังเป็นครั้งสาม คือการตรวจนับตามกองงาน เมื่อนับเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันได้ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็กระจายกันไปตามกองงานต่างๆเพื่อทำงาน แต่ถ้าเป็นวันหยุดใครอยากจะทำอะไรก็ทำได้เลย ในวันธรรมดาสิ่งที่ผู้ต้องขังรอคอยก็คือการรอญาติมาเยี่ยม ที่จะมีการประกาศชื่อผู้ต้องขังให้ออกไปรับใบเยี่ยมญาติ ระหว่างวัน นอกจากการเยี่ยมญาติแล้ว ก็จะมีการพบทนายหรือพบเจ้าหน้าที่สถานทูตเหล่านี้คือโอกาสที่ผู้ต้องขังจะได้เดินออกไปจากกรอบสี่เหลี่ยมในแดนได้บ้าง ถือเป็นการคลายเครียดให้หายเบื่อได้ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ความสุขของคนในคุกคือการได้รับอิสรภาพ แม้จะเล็กน้อยแค่การเดินออกจากแดนแต่นั่นก็ทำให้มีความสุขได้เช่นกัน ที่โรงเลี้ยงจะมีอาหารเที่ยงบริการ เวลาประมาณ 11 โมง อาหารเที่ยงจะเป็นอาหารเบาๆเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างข้าวต้มบ้าง หรือบางวันจะมีของหวานเช่นต้มถั่วเขียวสาคู ส่วนใครที่สั่งอาหารจากทางร้านค้าสงเคราะห์ไว้ก็สามารถนำมากินได้ในเวลานี้เพราะทางเรือนจำจะมีข้าวเปล่าไว้ให้ด้วย แต่จานหรือภาชนะต่างๆ ผู้ต้องขังจะต้องเตรียมกันมาเองและล้างเอง เวลาบ่ายโมงเสียงออดจากที่ทำการแดนจะดังขึ้นอีกครั้งเพื่อเป็นการเรียกรวมแถว เพื่อตรวจนับจำนวนผู้ต้องขังอีกครั้งตามกองงานเป็นครั้งที่สี่ ช่วงนี้ยังพอมีเวลาเหลือในการเยี่ยมญาติ หลายคนก็ยังมีความหวังในการมาเยือนของคนที่จะมาเยี่ยมอยู่ จนกระทั่งบ่าย 2:30 ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็นเวลาเลิกการทำงานตามกองงานต่างๆและจะอนุญาตให้อาบน้ำได้อีกครั้ง บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนช่วงเช้า ในขณะเดียวกันโรงเลี้ยงก็จะกดสัญญาณเรียกให้กินข้าวมื้อเย็นเป็นมื้อสุดท้ายก่อนขึ้นเรือนนอน อาหารมื้อนี้จะเป็นมื้อหนัก ลักษณะอาหารจะเน้นเผ็ดๆผู้ต้องขังที่ไม่มีญาติจะอัดข้าวมื้อนี้ให้หนัก เพราะเมื่อขึ้นไปบนเรือนนอนแล้วหากหิวจะไม่มีอะไรให้กินอีกเลย เมื่ออาบน้ำเสร็จ ทุกคนจะเตรียมสัมภาระส่วนตัวอาหารขนมนมของใช้ที่จะนำไปใช้บนเรือนนอนก่อนขึ้นเรือนนอนจะมีการตรวจค้นผู้ต้องขังทุกคน เพื่อค้นหาสิ่งของต้องห้าม เช่นบุหรี่หรือของมีคม โดยทุกคนจะต้องถอดเสื้อ และให้ผู้คุมล้วงควักตามเสื้อผ้าและสัมภาระอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อความเรียบร้อยและความปลอดภัย บนเรือนนอน ผู้คุมจะทำการนับจำนวนผู้ต้องขังอีกครั้งเป็นครั้งที่5ก่อนจะล็อกเรือนนอน ลักษณะการตรวจนับก็เหมือนตอนเช้า ตอนเปิดขัง เมื่อนับเสร็จใครจะทำอะไรก็ทำ จะนอนเลยก็ได้ ในเรือนนอนจะมีโทรทัศน์เอาไว้ให้ผู้ต้องขังได้รับชมด้วย ซึ่งจะเปิดประมาณ 4 โมงเย็น จากฝ่ายควบคุมกลาง ผู้ต้องขังทุกห้อง ทุกแดน จะได้ดูโทรทัศน์ช่องเดียวกันหมด ไม่มีใครสามารถปรับเปลี่ยนหรือจูนโทรทัศน์ไปยังช่องอื่นได้ ไม่สามารถเลือกรายการที่จะดูได้ โทรทัศน์จะถูกปิดทุกห้องทุกแดนอีกครั้ง ในเวลาประมาณ 2 ทุ่ม เพื่อให้ผู้ต้องขังสวดมนต์และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นโทรทัศน์จะเปิดต่ออีกประมาณ1 ชั่วโมงจนกระทั่ง 3 ทุ่ม โทรทัศน์จะปิดลง อันเป็นสัญญาณว่าได้เวลานอนแล้ว เสียงอึกทึกครึกโครมจากการจับกลุ่มพูดคุยกันของผู้ต้องขังในแต่ละห้อง ก็จะเงียบลงหลังเวลา 3 ทุ่มนี้เอง เอหลัง พักผ่อน เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ในแบบวันเก่าๆเช่นนี้ จนกว่าวันแห่งอิสรภาพของแต่ละคนจะมาถึง คงไม่มีใครนะครับที่ปรารถนาจะเข้าไปอยู่ในดินแดนที่ขาดอิสรภาพแบบนี้ ดังนั้น พึงสังวรไว้ อย่าได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้เป็นอันขาด ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีสวัสดีครับ